สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเพาะถั่วงอกนะคะ ก็นี้การก็จะใช้ใช้ประมาณเนี่ยค่ะหกร้อยเม็ดนะคะ ก็อันดับแรกแล้วก็ แช่น้ำนะคะ เอาไว้หนึ่งคืนค่ะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการเพาะ เป็น ที่เราแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ เห็นไหมคะ โห คุณภาพดีมากเลยอ่ะ นี่เป็นสั่งซื้อสำหรับเพาะโดยเฉพาะนะคะ ดูดีทุกเม็ดเลยนะ ไม่มีรอยเลยนะคะ นะคะ โอ้โห เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราไปรินน้ำออกแล้วทำการเพาะกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นเม็ดถั่วงอกที่เราแช่ไว้แล้วหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็นี่มีงอกอยู่บ้างแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการเพาะเลยค่ะ ก็ใช้ตะกร้าแบบนี้นะคะ ตะแกรงแบบนี้แบบเล็กๆนะคะ ใช้ กระดาษทิชชู่ในครัวนะคะ ถ้าใครไม่มีก็จะใช้ผ้าขนหนูหรือ กระดาษทิชชู่ธรรมดาก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่ลงไปแล้วก็พ่นน้ำ ให้ชุ่มเลยนะคะ ให้เปียกแบบชุ่มเลยค่ะ แล้วก็วางถั่ว เอาแบบไม่ต้อง ไม่ต้องถี่มากนะ ให้เดี๋ยวเขาจะต้น ต้นไม่อวบใหญ่นะ ประมาณสามชั้น แล้วก็อันนี้เราก็เฉลี่ยนะ สามหรือสี่ชั้นก็ได้ค่ะ เฉลี่ยไปเนาะ นี่ค่ะ ใส่ชั้นที่สอง เอาฉีกข้างบนนี้ด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราพับลงเนาะ โอเค เม็ดแบบสวยมากเลยค่ะ แบบเป็น ถั่วเขียวชั้นดีจริงๆ จะใช้ผ้าก็ได้นะคะผ้าขนหนูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าไม่มีทิชชู่เนี่ยนะคะผ้าขนหนู ที่สะอาดหรือเป็นผ้า นะ ใช้ผ้าขนหนูนะคะ คลุมไว้นะคะ ขนหนูชุบชุบชุบน้ำ ชุบน้ำปิดครอบไว้นะ ครอบนี้ เสร็จแล้วก็นี่ค่ะไว้ใน กระมังแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ หาอะไรมาปิดไว้นะคะ ปิดไว้ นี่ นี่นะคะเราก็จะไว้ใน กล่องเนี่ยค่ะไว้ในที่มืดนะ เอาเนี่ยอันนี้นะ ใส่ในนี้ หรือถ้าใครมีถุงดำก็ไว้ในถุงดำก็ดีค่ะแต่ว่า ของการไม่มีเนาะ โอเคเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปไว้ใน ที่มืดอีกที่หนึ่งนะที่มืดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเราก็ต้องรดน้ำทุกวันนะคะ เอานี่ไปซักนะคะแล้วก็รดรดน้ำ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็คลุมไว้เหมือนเดิม นี่ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากเจ็ดวันเนี่ย จะเป็นยังไงนะคะ เราเปิดดูกันเลยนี่ก็ นี่ค่ะโอ้โหอวบมากเลย เดี๋ยวเราดึงทิชชู่ออกทีละชั้นนะคะ นี่ค่ะ ว้าว ต้นอวบๆนะคะ อันนี้ปลูกแบบธรรมชาตินะคะเราไม่ได้น้ำก็เป็นน้ำธรรมดานะ นี่เดี๋ยวเรามาดูชั้นที่สาม นี่นะคะเดี๋ยวเรา ใส่นี่เลย ทิชชู่นี้เราก็ทิ้งไปเลย ค่ะ ชั้นที่สองนะคะ นี่ชั้นที่สามนะ โอ้โห อวบๆเลยเห็นไหมคะเพื่อน อวบๆเลยอะ ต้นไม่ผอมนะคะเพราะ แล้วก็สีขาวด้วยสีขาวนะ ก็คือแบบว่า ต้องต้องมืดสนิทนะคะเขาจะ ถั่วงอก ถั่วงอกเนี่ยเขาจะขาวนะคะ นี่ค่ะ ขาวๆอวบๆนะคะไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวว่าจะแบบว่าใช้สารฟอกขาวนะคะ นี่ค่ะโอ้โห ว้าว โอเคค่ะเพื่อนๆลองไปเพาะดูนะคะ ก็เจ็ดวันค่ะได้กินเนาะเราก็ไม่ต้องออกไปตลาดนะคะช่วงนี้ช่วงโรคระบาดเนาะ เราก็ได้ถั่วงอกมาใส่ก๋วยเตี๋ยวกินกับขนมจีน อร่อยๆแบบปลอดสารนะคะแล้วก็ขาวๆอวบๆแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ